สวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาพบกับผมปฏิภาณนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการเปิดร้านค้านะครับในเพจ Facebook นะครับผมก็เปิดแล้วก็เป็นสกุลเงินไทยด้วยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับโอเคครับก็ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้ามาที่เพจนะครับเพจของเราจากนั้นนะครับไปเลือกที่แท็บเมนูร้านค้าครับผม ปึ๊บนะครับพอเลือกเสร็จนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอลบร้านค้าไปก่อนนะครับเมื่อกี้กดเผลอกดสร้างไปนะครับโอเคเราจะมาเริ่มต้น กันใหม่เลย นะครับ โอเคครับไปที่แถบร้านค้านะครับผม ทีนี้ก็จะขึ้น pop-up มาอย่างนี้นะครับสร้างส่วนร้านค้าของคุณนะครับก็กดตรงนี้ครับฉันยอมรับในข้อกำหนดและนโยบายทางการค้านะครับกดดำเนินการต่อครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เลือกตัวนี้นะครับส่งข้อความเพื่อซื้อนะครับหรืออาจจะชำระบนเว็บไซต์อื่นอันนี้ ไม่ต้องไปก็ถ้าใครมีเว็บไซต์ก็อาจจะติ๊กตรงนี้ก็ได้ครับแต่ ติ๊กอันนี้นะฮะติ๊กอันนี้ไปก่อนนะครับก็กดดำเนินการต่อครับ นี่ครับทีนี้นะครับ pop-up นี้จะให้เราเลือกสกุลเงินนะฮะเป็นเราก็เลือกเป็นบาทไทยนะครับผมจากนั้นกดบันทึกครับผม ปึ๊บ ทีนี้เราก็ได้ร้านค้าแล้วครับทีนี้วิธีการเพิ่มสินค้านะฮะก็ให้มาเพิ่มกดคลิกเพิ่มตรงนี้เลยนะครับผม ทีนี้ก็จะมีให้ใส่วิดีโอกับรูปภาพนะครับในที่นี้ผมจะใส่เป็นรูปภาพนะครับพอคลิกขึ้นมาปุ๊บ ก็เลือกจากคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปุ๊บโอเคเดี๋ยว ผมจะเลือกไฟล์นะฮะ เลือกไฟล์ นี่นะครับโปสเตอร์นะครับ สมมุติผมจะรับทำโปสเตอร์อะไรประมาณนี้นะฮะ ผมก็รอมันโหลดสักครู่ครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดใช้รูปภาพครับผมทีนี้ชื่อนะฮะก็ เราก็เขียนไปว่า ออกแบบ โปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์ ป้อนราคานะครับผมตั้งเป็นที่500สมมติ500 บาทคำอธิบายก็ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ คุณอาจจะเขียนติ๊กเป็นแนะนำสินค้าชิ้นนี้นะครับแล้วก็แชร์สินค้าชิ้นนี้บนเพจของคุณผมจะแนะนำไปนะฮะทีนี้ก็ ออกแบบโปสเตอร์ สวยๆ ประมาณนี้นะครับก็กดบันทึกเลยครับผม คุณเพิ่งเพิ่มสินค้าชิ้นแรกนะครับ โอเคกดปุ๊บ ทีนี้มีละเห็นไหมครับสินค้าของเราเราไปดูหน้าหลักครับ โอเค ตรงนี้นะครับหน้าหลักจะไม่เห็นสินค้า แต่ถ้าคนอื่นเข้ามาก็จะเห็นสินค้าเราตั้งโชว์นะครับ โอเคครับ ก็นี่จะเป็นวิธีสร้าง ร้านค้าง่ายๆนะครับ ในเพจของ Facebook ของเรานะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ